นี่ตัดเสร็จแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะเฮาสิพามาเฮ็ดคอนเทนต์ตัดผมให้ตากล้องเนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้เนาะค่ะเฮาเคยตัดมาแล้วครั้งหนึ่งช่วงโควิดของอ่ารอบที่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็บ่รู้ว่าสิออกมาแบบทรงแบบใดหรอสิไปเฮ็ดงานได้หรือเปล่าเนาะค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ติดตามรับชมกันเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปกันเลยบาย อันนี้เนาะค่ะ อันนี้จะเป็นชุดกันฝนเอาไว้คลุมแบบว่าบ่ให้ผมมันติดเสื้อผ้าเนาะค่ะท่านผู้ชม ต้องถามตากล้องว่า <laughs> พร้อมที่จะเป็นหนูทดลองยาหรือเปล่าเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ อันนี้สิเป็นอุปกรณ์ของเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม ติดกิ๊บก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม แบ่งผมติดกิ๊บก่อน อันนี้แบ่งผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ อันนี้กะสิตัดแล้ว ตอนตัดกะเสียวๆเนาะค่ะท่านผู้ชม ตอนแรกเนาะค่ะ ลิ้นกะสิใส่เป็นเบอร์สามซะก่อน อันนี้ใส่ปัตเตอร์เลียนน้อยเนาะค่ะ กันขอบก่อน อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่ นี่ เบื้องหน้าตากล้องแบบว่ามื้อแลงกูสิไปเฮ็ดงานได้บ่เนาะ <laughs> ยิ้มดูล่ะตากล้องแบบเบ้ยว่ารอขนาด ค่ะท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะคลิปตัดผมของเฮาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้ลิ้นก็บ่ได้ไปเรียนตัดผมมาได้ไสเนาะค่ะท่านผู้ชมก็คือว่าเป็นช่างตัดผมจำเป็นเนาะค่ะเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดของเทื่อที่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมคือร้านค้าร้านตัดผมร้านเสริมสวยต่างๆอ่ะคือเขาเจ้าปิดร้านเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เลยต้องสั่งปัตตาเลี่ยนอีหยังมาตัดเองเนาะค่ะท่านผู้ชม ผลที่ได้ก็คืออย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนาะค่ะที่ตัดไปเมื่อกี้นี่กะสำหรับช่วงนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเฮายังบ่ได้ออกไปกางเต็นท์กะอย่าฟ้าวเบื่อกันเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับช่วงเนี้ยโควิดมันก็ยังระบาดอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมก็ยอดคนติดเชื้อก็ยังหลายอยู่เอาไว้โควิดซายามใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาสิพาท่านผู้ชมออกไปกางเต็นท์ตั้งแคมป์คือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะค่ะแล้วก็สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเฮานำเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้เฮาก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย